สวัสดีครับพบกับช่องทีเด็ดบอลนาวอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก่อนจะไปทีเด็ดของวันนี้นะครับผมนะขอสรุปตัวหน้า YouTube ตัวฟรีเมื่อคืนนะครับระหว่างอาร์เซนอลกับฟูลแลมนะครับผลก็จบที่สองประตูต่อสองก็เจ๊าไป แต่นะให้ฝั่งอาร์เซนอลนะครับก็ผิดพลาดนะครับผมโดนนำก่อนกว่าจะตามตีเสมอได้ก็โอ้โหลุ้นลำบากนะครับผมสำหรับฟุตบอลคู่ใหญ่บิ๊กแมตช์เมื่อคืนนะครับผมก็สิบคนในบ้านด้วยก็ชนะไม่ได้ อันนี้ก็งงกับไอ้เจ้าปืนใหญ่จริงๆครับก็โหปืนด้านนะครับผมต้องขออภัยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวนะขอไปสรุปผลงานตัว VIP นะครับสำหรับตัวเมื่อคืนนะไม่ได้ให้ไปนะครับผมนะงดไปหนึ่งวัน เดี๋ยววันนี้จะมาให้เหมือนเดิมนะครับผมในตัว VIP แล้วก็ตัวหน้า YouTube เช่นเคยนะครับผมไม่มีผิดพลาดนะก็สำหรับเอ่อรอบเช้านะบอลเต็งนะครับผมให้ฟุตบอลเม็กซิโกไปนะผมให้กับลีออน จบที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งก็กินไปนะผมก็ก่อนหน้านี้ก็มาพลาดบอลสูงนะผมกัวเตมาลานะผมฟุตบอลลีกกัวเตมาลานะผมจบที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ให้ราคาครึ่งลูกเป็นเอ่อไม่ใช่เอ่อไม่ใช่ราคาต่อรองครับเป็นราคาสูงนะครับผมก็ให้ไปก็จบสกอร์ไม่ได้ก็จบศูนย์ศูนย์ก็พลาดไปสำหรับตัวก่อนหน้านี้นะผม ส่วนตัว VIP เมื่อคืนนะผมเป็นบอลสดนะครับผมช่วง ช่วงเตะรอบดึกเมื่อคืนนะมาสรุปรอบเช้านะตัว VIP ในสมาชิกนะผมไปที่บอลเอ่อรัสเซียให้ไดนาโมไปไดนาโมนี่เหลือประมาณสิบคนนะครับผมแต่ก็ชนะนะผมสกอร์หนึ่งประตูต่อสองนะผมเป็นฟุตบอลรอบเต็งบอลดึกนะผมแล้วก็มีตัวเต็งในตัว VIP นะผมอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ให้ตอนราคาไปแล้วนะผมเป็นฟุตบอลสดก็สามารถมาตามตัว VIP ได้เลยนะครับผมเผื่อใครสนใจอยากไปต่อในตัว VIP นะจะทิ้งข้อมูลไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับหรือกดที่โปรไฟล์มาได้เลยนะผมเผื่อใครสนใจอยากไปต่อมาลุยด้วยกันเป็นครอบครัวด้วยกันสมาชิกนะจะดึงเข้า VIP ฟรีๆนะผม สำหรับฟุตบอลคืนนี้นะผมไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนเดิมนะผมนิวคาสเซิลนะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะผมไปดูสถิติของสองทีมกันนะผมสิบนัดล่าสุดที่เคยเจอกันมานะเป็นฝั่งลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่านะผมชนะไปแปดครั้งเสมอไปสองนิวคาสเซิลสิบนัดล่าสุดไม่เคยชนะลิเวอร์พูลเลยนะผมปัจจุบันมาดูฝั่งเอ่อลิเวอร์พูลนะครับผมลิเวอร์พูลหกนัดล่าสุดนะครับผมชนะไปสามเสมอไปสองเสียไปหนึ่งนัดนะครับผมล่าสุดก็ชนะมาสามประตูต่อหนึ่งนะผมผลการเล่นนอกบ้านนะของลิเวอร์พูลนะครับผมสิบนัดทุกรายการนะผมชนะสี่เสมอสี่พลาดไปสองเกมล่าสุดนะครับผมเป็นไปเยือนเชลซีนะครับผมก็เป็นสถิติเก่าก็เสมอไป หนึ่งหนึ่ง นะครับผมมาดูฝั่งเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลนะครับผมหกนัดล่าสุดนะครับผมชนะไปสี่เสมอไปหนึ่ง แพ้ไปหนึ่งล่าสุดก็แพ้มานะผมหนึ่งประตูต่อศูนย์แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมผลการเล่นในบ้านนะผมสิบนัดล่าสุดชนะไปแปดเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะผมล่าสุดชนะมาห้าประตูต่อหนึ่งนะผมแอสตันวิลล่านะครับผมสำหรับสถิติของเจ้าบ้านนะครับสาริกาดงนิวคาสเซิลนะผมเอาชนะได้ยิงได้มีโอกาสนะครับผมพลาดได้ขุมกำลังดีเหมือนกันนะผมเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับชนะหนึ่งแพ้มาหนึ่งล่าสุดนะผมลิเวอร์พูลผลงานแพ้เกมกระชับมิตรแค่เกมเดียวนะผมจากห้าเกมแนวรุกก็ยิงต่อเนื่องนะผมแต่เกมเยือนดูจะยัง ชนะยากนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะเกมนี้มีลุ้นแบ่งแต้มนะครับผมแน่นอนนะผมหรืออาจพลิกชนะได้ภาพรวมนะของสองสองทีมเออน้าแนะนำนะอยู่ที่สายรองดีกว่านะผมให้ไปฝั่งลิเวอร์พูลนะผมให้ไปทางลิเวอร์พูลดีกว่านะครับผมสามารถลุ้นได้สบายแน่นอนนะผมให้ไปทีมรองอย่างลิเวอร์พูลนะครับผมสำหรับคืนนี้นะผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะเผื่อไม่อยากให้พลาดคลิปต่อไปก็สามารถกดติดตามช่องนะได้เลยนะครับผมเดี๋ยวนะมาสรุป อี พี ต่อไปให้นะผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ